เจอวัวเป็นสัดเลยจัดเข้าคอก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจารย์หนานต่อยนะครับ ไปเจอวัวเป็นสัดตัวหนึ่งนะครับ ก็ หมายตาหมาตายไว้ตั้งแต่ ตลาดนัดโคกระบือบ้าน พงพยอม แล้วก็ไปเจอที่บ้าน หนองเต่านะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ เอ้วัวตัวเนี้ยจริงๆเราก็ดูแล้วมันราคามันยังไปต่อได้ แล้วก็หุ่นหรือโครงสร้างมันเนี่ยนะครับ มันน่าจะไปต่อได้ ก็ไปต่อรองกับพ่อค้า ก็รู้จักกันนะครับ รู้จักสนิทสนมกันพอสมควร เขาก็เอากำไรจากที่เขาซื้อมาประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทนี่แหละครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ เขาซื้อมาประมาณ 3-4 วันพ่อค้านะครับ ก็ตัดสินใจต่อรองเขาให้สุดๆได้เท่านี้ นะครับ เช้านี้ผมก็เลยขับรถไปดูครับ ไปดูประมาณ 6 โมงเช้าปรากฏว่าปลาดุกว่าเลยครับเฮ้ยวัวมันเป็นสัด มีน้ำเมือกไหลนะครับ แล้วก็ เพศบวมนะครับวัวตัวนี้โครงสร้างลักษณะดีมากนะครับ ลูกผสมบราห์มันแต่ผอมนะครับวัว มาจาก คนที่เขาเลี้ยงค่อนข้างที่จะ แห้งแล้งนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมครับวัว ลักษณะอย่างนี้นะครับน่าจะ เป็นสัดแต่ว่าโอกาสผสมติดน่าจะ น้อยนะครับเพราะความสมบูรณ์คือร่างกายของเขาเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์ ที่สำคัญที่ผมตัดสินใจเอาวัวตัวนี้คือเพศเขาใหญ่ครับ เพศเขาใหญ่ เห็นไหมครับลักษณะโครงสร้างดีนะครับวัวตัวเนี้ย เครื่องดีเครื่องใหญ่ครับวัวที่เหมาะที่จะมาเป็นแม่พันธุ์ก็คือต้องมีเครื่องใหญ่นะครับถึงแม้จะผอมเนี่ยเดี๋ยวเราก็นำมาถ่ายพยาธิซะ ฉีดยาบำรุงไปสักเข็ม2เข็มนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ รออีก20-21 วันเราก็จะลองจับสัดดูนะครับถ้าหากว่ามันร่างกายมันดีขึ้นใน20 วัน รอบต่อไปผมอาจจะ หาพ่อ เลือดดีๆนะครับ มาทับนะครับ จริงๆแล้วตัดสินใจซื้อเพราะ วัวที่บ้านที่หลังบ้านเนี่ยครับมัน มีอยู่ตัวเดียวครับก็เลย สงสารมันไงครับ พยายามหาวัวที่ราคา ไม่แพงมากนักเอาไปไว้เป็นเพื่อนมันนะครับตอนโน้นก็ท้อง8 เดือน4 เดือนมาแล้วครับ นายฮ้อยสุดหล่อก็เอามาส่งครับโครงสร้างดีนะครับยาวสูง เอามาเป็นเพื่อนกับตัวนี้ครับ ครับลักษณะก็เป็นอย่างนี้ครับผมเอามาผูกมามัดไว้ก่อนครับ ให้มันมีเพื่อนจะได้ชวนกันกิน หญ้ากินฟางนะครับ ตัวนี้ท้อง4 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผสม พ่อดีๆสักหน่อยนะครับโครงสร้างเขาก็สวยอยู่แล้วครับ วัวไม่เป็นโรคครับดูยังกินหญ้าได้นะครับแล้วก็ถ่ายยังเป็น มันๆอยู่ ก็ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวฉีดยาบำรุงนิดๆหน่อยๆก็น่าจะใช้ได้ครับ ก็สังเกตลักษณะนะครับผม ลักษณะขี้ก็ยังมันยังเลี่ยมอยู่นะครับไม่มีมูกไม่มีเลือดก็แสดงว่าอวัยวะภายในไม่มีปัญหานะครับวัวอย่างนี้ก็สามารถที่จะนำมาเลี้ยงต่อได้ครับ ท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงกับการซื้อวัวครั้งนี้ของผม นะครับมีข้อคิดเห็นยังไงก็ บอกกันใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อจะได้แบ่งปันกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ